ครับพี่น้องครับ พี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่ สระน้ำ หลังที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ สระนี้จะเป็นสระลูกแรกที่เราขุดนะครับ เป็นสระที่ค่อนข้างจะใหญ่ครับ ขนาดกว้างประมาณ สี่สิบ เมตร ยาวประมาณ หกสิบ เมตร ถ้าพี่น้องสังเกตให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมดู นะครับ น้ำมันใสครับ น้ำมันใสมากๆครับ สาเหตุที่มันใสอย่างนี้เพราะว่า น้ำตรงนี้เป็นน้ำใต้ดิน น้ำที่เราก่อนจะขุดนั้นเราได้สูบออกนะครับ สาเหตุที่ต้องสูบออกเพราะว่ามันขุดไม่ได้ นะครับ มันได้แต่น้ำนะครับ อ่าเรามันจะใสจะมองเห็นก้นสระเลยครับ แล้วก็ส่วนที่ ทึบๆนะครับ ทึบๆหน่อยนะครับ ทึบๆหน่อยนะครับ เป็นสะดือ เป็นสะดือสระนะครับ สระนี้นะครับ ความลึกโดยรวมนะครับ โดยรวมประมาณ ห้า เมตรครับ แล้วผมขุดสะดือลงไปอีกประมาณ สอง เมตร รวมเป็น เจ็ด เมตร ผิวน้ำที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนที่ลึกที่สุดของน้ำที่ผมเรียกว่าสะดือเนี่ยครับ ลงจากผิวน้ำประมาณ สาม เมตรครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฟากหนึ่งครับพี่น้องครับ เขียวๆที่พี่น้องเห็นนะครับ เขียวๆที่พี่น้องเห็นเป็นท่อ พี วี ซี ขนาด หก นิ้วนะครับ เราเชื่อมต่อระหว่างสระสองลูกนี้เข้าด้วยกันครับ อาจจะลงพาลงไปดูอีกฟากหนึ่งครับ พี่น้องครับ จะพาลงไปดูอีกฟากหนึ่งครับ อ่ามีเรือด้วยครับ พี่น้องครับ มีเรือด้วย มีเรือจอดอยู่ข้างล่างครับ น้ำ ยังใสครับ เช่นเดียวกันกับสระลูกเมื่อสักครู่นี้นะครับ สระเมื่อลูกเมื่อสักครู่นี้ สะดือสระลูกนี้จะอยู่ฝั่งโน้นครับ หัวมุม นะครับ หัวมุม นะครับ สระลูกนี้นะครับ ขออนุญาตพี่น้องดูภาพรวมก่อน นะครับ ภาพรวมนะครับ สระลูกนี้ จะมีความกว้างประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ ยาวประมาณ สี่สิบ เมตร ในผิวน้ำที่พี่น้องเห็นนะครับ ความ ลึก นะครับ ความลึกโดยโดยรวมนะครับ ความลึกโดยรวมจะอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรครับ แล้วก็ผมขุดสะดือลงไปอีก สอง เมตร รวมเป็น เจ็ด เมตรครับ ผิวน้ำที่เห็นเท่ากันครับ ทั้งสองลูก เพราะว่ามันเชื่อมกันด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดินครับ ผิวน้ำที่เราเห็นนะครับ จากจุดที่ลึกที่สุดนะครับ จากผิวน้ำจะอยู่ที่ประมาณ สาม เมตร เช่นเดียวกัน ข้างบนนะครับ ข้างบนบนต้นไม้บนยอดไม้ที่พี่น้องเห็นนะครับ จะเป็นระบบ อันนี้สูบน้ำด้วยไฟฟ้าครับ เป็นระบบดั้งเดิมของกองร้อยของเราที่เรามีอยู่แล้วของอำเภอของเราที่เรามีอยู่แล้วนะครับ สูบด้วยไฟฟ้าครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้เป็นจุดจุดกำเนิดนะครับ เป็นจุดกำเนิด ของ แหล่งน้ำที่เราใช้ในบริเวณที่ว่าการอำเภอแห่งนี้ พี่น้องครับแม้ว่าเราจะมีเครื่องสูบน้ำด้วยไฟฟ้า แม้ว่าเราจะมีเครื่องสูบน้ำด้วยพลังแสงอาทิตย์ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีแหล่งน้ำดิบแหล่งน้ำต้นทุน ของเรานั้นก็ไม่มีความหมายครับ เพราะฉะนั้นเรามีน้ำแล้วเราสามารถดึงไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ พี่น้องตามผมมาดูครับ ดูครับพี่น้องครับ ใสมากครับ มองเห็นก้นสระเลยนะครับ มองเห็นก้นสระน้ำเลยนะครับ ตรงหัวมุมเนี่ย ตรงกลางๆนะครับ ที่ตรงกลางๆจอนะครับ ตรงนั้นจะเป็นหลุมค่อนข้างจะลึกนะครับ เพื่อที่จะเป็นสะดือน้ำให้น้ำเชื่อมต่อระหว่างน้ำบนดินและน้ำใต้ดินครับ ในระบบธนาคารน้ำใต้ดิน บรรยากาศของเราสะอาดร่มรื่นครับ สะอาดร่มรื่นโปร่งตานะครับ มีเงาไม้ตลอดแนวนายอำเภอจะใช้เส้นทางนี้ครับ ในการวิ่งออกกำลังกายทุกวันครับ เช้าเย็นครับ พี่น้องตามผมมาที่นี่ครับ สวนพอเพียงสว่างวีระวงศ์ครับ ในความรับผิดชอบของจ่าดำและทีมงานครับ น้ำสปริงเกอร์ พี่น้องจะเห็นน้ำสปริงเกอร์ครับกำลังไหลรินนะครับอ่าเพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นกับมะนาวนะครับ กับกล้วยนะครับมาผักมะรุมหรืออีหุมบ้านเฮาเนี่ยครับอ่ามะละกอ มะพร้าว ไผ่ครับเนี่ยเตรียมไผ่ไว้จะลงปลูกนะครับ โดยเฉพาะมะละกอเนี่ยผมชอบมากเลยครับ พี่น้องมาดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆครับอ่าเริ่มเริ่มเริ่มสุก เริ่มมีสีเหลืองแล้วครับ เริ่มมีสีเหลืองแล้วครับ แต้มเหลืองแล้วดูใกล้ๆดูใกล้ๆซูมให้ดูใกล้ๆครับ นี่แต้มสีเหลืองแล้วครับ แต้มสีเหลืองแล้วครับนอกจากที่ผมไล่มานะครับ ก็มีตะไคร้ครับ มีแก้วมังกรครับ มีแก้วมังกรมีผักขาครับ ผักขาครับ บรรยากาศยามเช้าเช้าครับ อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลครับ หญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็ข้างในเนเปียครับ เนเปีย เนเปียของจ่าดำครับ แล้วก็เป็นแถวด้านในไปอีก โอ้ ซูมนิดนึงไม่ชัด ซูมนิดนึงไม่ชัด แคครับ แค แคเป็นแถวเป็นแนวครับกำลังออกดอกครับ อันนี้หลังที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเราครับ หม่อนหม่อนนี่เรา ช่วงนี้ตัดครับตัดหม่อน ตัดแต่งกิ่งครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวแตกขึ้นมาใหม่ครับ อ่าตามผมไปดูอีกครั้งครับรอบๆที่ว่าการอำเภอครับรอบๆที่ว่าการอำเภอของเราเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นฐานเรียนรู้อีกแห่งหนึ่งครับ โคนน้อยๆนะครับ ได้กินครับจ่าดำปลูกเอาไว้ครับ หอมครับ หอมแบง ผักกระจ้อนครับผักกาดกระจ้อนพี่น้องมาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิดครับ ระบบปิดหรือคลองไร้ท่อนะครับตอนนี้คลองเรายังไม่เยอะครับ ประมาณแค่สิบเมตรนะครับเรามีงบประมาณเท่านี้นะครับ หลักการก็คือเราขุดลงไปประมาณเมตรยี่สิบนะครับเมตรยี่สิบ แล้วก็ตรงที่ท่อ พี วี ซี โผล่ขึ้นมาจะขุดลงลึกเป็นพิเศษนิดนึงเพื่อเป็นสะดือ นะครับประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ เซนลงไปนะครับรวมแล้วก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบแล้วก็เอาเศษ เศษอิฐเศษปูนเศษอะไรต่างๆนะครับที่ ในพื้นที่นะครับลงไป ไอ้เขียวเขียวฟ้าฟ้าเนี่ยครับ แงงเขียวแงงเขียวบ้านเฮาครับพี่น้องครับ อ่าหมายความว่าเราเอาเศษอิฐเศษปูนหักเนี่ยครับลงไป ให้เหลือ ความลึกประมาณสัก ยี่สิบเซนเสร็จแล้วก็ เอาสแลมสีฟ้าๆเนี่ยครับ ปูแล้วก็เอา หินสามส่วนสี่นะครับลง นะครับเพื่อที่จะให้น้ำสามารถซึมลงได้ครับน้ำบริเวณนี้จะค่อนข้างจะขังครับเวลาฝนตกนะครับหลังจากทำระบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับน้ำไหลลงได้อย่างรวดเร็วครับ อ่าพี่น้องครับตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ หน้าเสาธงครับ หน้าเสาธง อันนี้จ่าดำและทีมงานปลูกเอาไว้ครับ กล้วยไม้ครับกล้วยไม้กำลังออกดอกครับ ขออนุญาตแผนภาพให้พี่น้องดูช้าๆครับแผนภาพให้พี่น้องดูช้าๆสนามของเรานะครับ ได้รับน้ำนะครับ จากธนาคารน้ำใต้ดินนะครับบริเวณบริเวณนี้เป็นบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์วันนี้ วันเสาร์ครับวันเสาร์ที่สอง เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินไปดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆอีกนิดนึงอ่าสปริงเกอร์กำลังสะบัดอย่างแรงครับช่วงนี้ สปริงเกอร์กำลังสะบัดอย่างแรงแดดกำลังมาแล้วครับสองโมงกว่าๆแล้ว นะครับแดดกำลังมาแล้ว อ่าขอภาพเก็บภาพนี้ไว้ก่อนเก็บภาพนี้ไว้ก่อน หน้าที่ว่าการอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเราครับ แล้วก็น้ำจากธนาคารน้ำใต้ดินเรามาใช้ประโยชน์ที่นี่ด้วยครับ เป็นแปลงคะน้าไม่ใช่ครับขออภัยพูดผิด สวยงามครับ จะเห็นว่ามี ดอกดาวเรืองแซมอยู่ด้วยครับเพราะว่าดาวเรืองเราปลูกไว้รอบที่แล้วนะครับ กะหล่ำเรากำลัง กำลังห่อครับ ดูตรงนี้ครับกำลังห่อ เริ่มจะห่อแล้วครับเริ่มจะห่อแล้วครับ ห่อใหญ่ๆเนี่ยกำลังจะห่อแล้วครับ สวยงามครับสวยงามครับ พี่น้องมาดูได้ครับมาดูได้ที่นี่นะครับ อีกสัก อาทิตย์นี่น่าจะได้กินแล้วครับแล้วก็ ดอกเฟื่องฟ้าก็เป็นใจครับ กำลังงามครับเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้ากำลังงาม ชมเฟื่องฟ้าสวยๆครับเฟื่องฟ้าสวยๆกำลังออกดอกครับ ตรงนี้คือป้ายต้อนรับพี่น้องครับอำเภอสว่างวีระวงศ์ อำเภอสะอาด ปลอดภัยและสุขภาวะดีครับ พี่น้องมาต่อกันที่นี่ครับหน้าร้านสวัสดิการอสของเราครับ ใต้ร่มฉำฉาครับใต้ร่มฉำฉาอันนี้ใกล้อนุสาวรีย์เราแล้วครับ ใต้ร่มฉำฉาตอนนี้จะมี บ่อน้ำนะครับบ่อน้ำน้ำนี้เป็นน้ำจากธนาคารน้ำใต้ดินครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่น้องดูครับ เปิดตรงนี้ครับเปิดตรงนี้ครับ จะมีก๊อกเขียวๆอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งสอง สาม สี่ แค่สี่ก็พอแล้วครับแค่สี่ก็พอแล้วน้ำรู้สึกไหลแรงครับ น้ำตกของเรานะครับอันนี้คือชั้นบนสุดนะครับ บนสุด บนสุดก็จะอันนี้เป็นชั้นแรกครับ ชั้นแรก แล้วก็จะข้ามมาที่ชั้นที่สองครับ ชั้นที่สองเนี่ยเริ่มจะล้นแล้วครับเริ่มจะล้นแล้วครับ น้ำตกของเรานี่ มาจากธนาคารน้ำใต้ดินครับระยะทาง จากด้านโน้นมาถึงด้านนี้นะครับประมาณสัก น่าจะสักสองร้อยเมตรได้ครับ สองร้อยกว่าเมตรครับสองร้อยกว่าเมตร ครับ ตกจากชั้นหนึ่งมาชั้นสองนะครับ จากชั้นสองจะมาอยู่ที่ ชั้นสามนะครับ ชั้นสามเริ่มล้นนะครับ ชั้นสามมาที่ชั้นสี่ครับ อันนี้ชั้นที่สี่ ชั้นสี่มาชั้นที่ห้าครับ ชั้นที่ห้าก็ตกมาชั้นที่หก ชั้นที่หกตรงนี้นะครับ ก็ไหลลงไป ในท้องนาครับ ตอนนี้เราทำที่ไหลลงไปในท้องนา ในผืนนาของเราตอนนี้เราปลูก แห่งผักผักพายครับ ผักพายนะครับ ผักพาย รอบแปลงผักพายนะครับ อันนี้กำลังขึ้นครับกำลังขึ้นครับ ผักกูดครับ ผักกูดกำลังขึ้นครับ ผักกูดกำลังขึ้น แล้วก็มีต้นกล้วยครับ พี่น้องครับเช้านี้ครับเช้านี้ จะเห็นมีต้นเล็กๆนะครับกำลังขึ้นนะครับ อันนี้คือต้นปอเทือง ปอเทืองที่เราหว่านไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้วครับ ผ่านมาได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ครับผ่านมาได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับกำลังขึ้นครับ เป็นปอเทืองอยู่หน้าบ้านพักนายอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับเป็นแปลงของ สำนักงานเกษตรอำเภอซึ่ง ท่านเกษตรอำเภอครับ เกษตรเป้ครับได้ให้การอนุเคราะห์รวมทั้งเกษตร โจด้วยครับ หัวหน้าโจ แล้วก็นายอำเภอวันนั้นได้มาหว่านด้วยตัวเองครับ อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้าครับว่า ปอเทือง มันจะโตขึ้นมาให้เราได้ชื่นชมมีดอก สีเหลืองชูช่อให้เราได้ถ่ายรูปหรือไม่ครับเดี๋ยวพี่น้องค่อยมาติดตามครับ ครับแล้วก็เดินมาถึงหน้าบ้านพักนายอำเภอครับ หน้าบ้านพักนายอำเภอ เป็นหนึ่งรอบพอดีพอดีครับพี่น้องครับเป็นหนึ่งรอบพอดีพอดีเลย ขออนุญาตจบท้ายคลิปนี้นะครับอาจจะยาวไปนิดนึงครับสิบกว่านาทีนะครับด้วย ภาพของน้ำ ที่มาจากธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ที่เราเปิดใส่แปลงหญ้า แพงโกล่านะครับจบลาพี่น้องด้วยภาพนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเราขอบคุณที่ติดตามและกดติดตาม ช่อง YouTube ของเรานะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ